สวัสดีค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สดนาน วันนี้เราใช้ไฟนะคะ สามีซื้อไฟกับที่ตั้งกล้องให้ เราสามารถยืนพูดได้แล้วเนาะ <laughs> ขอปรับไฟนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนลำพันธ์ อันนี้น่าจะดีสุดนะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะยืนพูดแล้วนะคะ <laughs> มันจะได้สวัสดีค่ะพี่นี วันนี้เรามีไฟสองหน้าน่าจะเนียนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ สบายดีกันไหมคะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเกิดใหม่ ทาเยล เจล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันไหมคะทุกคน วันนี้ก็จะเอ่อมามาพูดถึงเรื่องที่ หยุดไลฟ์ไปนานหน่อยนะคะ ก็คือเราเตรียมอุปกรณ์เนาะเตรียมร้านเรา อะไรนิดหน่อยค่อยมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ประมาณสองสามวันเนาะไม่ได้มาก็มาเริ่มต้นกันใหม่ ก็มาจัดร้านจัดอะไรใหม่นะคะ สวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้มายืนพูดแล้วนะคะ พอดีสามีซื้อ อุปกรณ์การไลฟ์สดให้เนาะ วันนี้น้ำพริกน้ำพริกลอยเราเหลือน้ำพริกกระปุกละยี่สิบห้าบาทนะคะ ไข่เค็ม ตอนนี้ขายหมดแล้วเรายังไม่แพ็คกิ้งใหม่นะคะ เห็ดหอม น้ำพริกไข่เค็มเห็ดหอมเหลือกระปุกละยี่สิบห้าบาทค่ะให้ค่ะมาดาม เพื่อนขอเปิดพัดลมนิดนึงหัวใจรัวๆ วันนี้ก็คือแม่เพื่อนนะคะที่เริงนกทาเขามีแฟนที่สวีเดนเหมือนกันเขาก็เลยมาเยี่ยม แกก็เลยมาอุดหนุนที่ร้าน พ่อใหญ่ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณ ขอบคุณน้องดาด้านะคะที่แนะนำพ่อใหญ่มากับ คุยภาษาเดียวกันก็ happy กันไปวันนี้ มาดามแกก็ ดีใจดีนะคะอุดหนุนอันนี้นะคะจะให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะอันนี้สินค้าเราขายดีอันดับหนึ่งนะคะตอนนี้ คือวันนี้ทำเกือบสิบชิ้นก็ออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ คือเราจะเปิดให้ดูเนาะว่ามันอร่อยแค่ไหน แต่ถ้าจะกินให้ดูคงไม่ไหวนะคะคือมันใหญ่มาก มีหมูหยองพริกเผาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณอา ขนมปังนี่เราก็ทำเองนะคะ มีแตงกวามีแฮมนะคะมี หมูยออุบลนะคะ ก็คือน้ำจิ้มเราก็ทำเองนะคะ น้ำลายจะหกใส่ลูกค้า ตอนนี้คือตัวท็อปขายดีนะคะสี่สิบเก้าบาท คือน้ำจิ้มเรานี่ก็แบบว่า หวานมันเค็มเลยนะคะอ๋อไม่มีเค็มนะคะรสชาติฝรั่งนะคะ ฝรั่งพ่อใหญ่บอกว่าไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าเมียทำอีกแล้ว <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะ คือวันนี้เราได้ไฟอุปกรณ์การไลฟ์สดมามันก็ดีขึ้นนะคะ หน้าก็เนียนใสขึ้นแต่การปรับอะไรมันยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ไมโครโฟนนี่ก็โอเคนะคะคือเรามีเสียงรถเสียงอะไรเนาะ ก็ไม่ได้มาหลายวันนะคะ นี่นะคะสี่สิบเก้าบาทก็อิ่มกันทั้งบ้านนะคะ ตอนนี้ตัวท็อปอันดับหนึ่งของร้านเลยนะคะ อันนี้สติกเกอร์น้ำพริกเราก็วันนี้น้ำพริกเราก็ขายดีนะคะก็ออกไปแล้วประมาณสี่ห้ากระปุกนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะหนูตั้งโชว์ที่ร้านแต่ตอนนี้กระปุกหนูหมดนะคะ น้ำพริกกับ ไข่เค็มนะคะ น้ำพริกไข่เค็ม หอยหอยหอมมาสั่นบ่เป็นใส่หอยหอมนะคะใส่อัน <laughs> ใส่เห็ดหอม ก็ขายราคาขายยี่สิบห้าบาทจ้ะตอนนี้ว่ามีแนวแพ็กกิ้งก็เลยเบิดไปเดียวมื้อเช้านี่โซ่เพิ่นเพิ่นก็มาซื้อน้ำซื้อหยังแต่ตัวนี้ขายดีแล้วค่ะไปได้แปดเก้าชิ้นแล้วค่ะมื้อนี้ ผู้ใดอยากลองก็ลองมันนะคะใหญ่ๆนะคะเต็มคำ มีทั้งแฮมทั้งหมูหยองหมูยอนะคะ ก็สุดๆแล้วนะคะสี่สิบเก้าบาท ตั้งแต่ขนมปังชิ้นเดียวนี่ก็สี่สิบบาทนะคะที่เราทำขาย แต่เรามีเครื่องให้อีกเนาะก็เพื่อคนบ้านเรานะคะก็จะได้อิ่มกันทั่วหน้าเนาะ วันนี้ยืนไลฟ์สดได้นะคะ <laughs> ได้ไฟมาใหม่จะไลฟ์ทั้งวัน แซนด์วิชเราก็มีนะคะสิบบาทนะคะแซนด์วิชอร่อยอร่อยนะคะ ไส้แฮมนะคะ แฮมอันนี้พ่อใหญ่ซื้อจากแม่โคนะคะถ้าบางอันก็มีไส้กรอกค่ะไส้กรอกแฮมเนาะ สิบบาทเท่านั้นเอง <laughs> ขายทุกอย่างเดี๋ยวก็รวย ขอบคุณค่ะ หนูก็ว่าเท่าที่ทำได้นะคะอืม ไตปลาเราก็มีนะคะลดเหลือเก้าสิบห้าบาทเนาะ ถ้าอยากได้อะไรก็สั่งจองมาได้นะคะ มีอะไรขายอีกที่ร้านน้ำชากาแฟชาเขียวชาเย็นชานมเย็น ชาเขียวนม ชามะนาว <laughs> กาแฟร้อนกาแฟเย็นมีทุกอย่างนะคะ นี่แหละค่ะกินได้ทั้งครอบครัวประมาณสี่คนสามสี่คน คือหนูกินกับพ่อใหญ่ก็อร่อยอร่อยกันกินสองคนแบ่งกันกินก็โอ้โห วันนั้นซัดไปกัน จนอิ่มเลยค่ะสี่สิบเก้าบาทนะคะทั้งหมูหยองหมูยอ เอากระดาษปลิว ไปหมดแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะมาดาม คือเพิ่งเริ่มต้นใหม่เพื่อนเออเรารอกล้องอยู่เนาะ <laughs> ไม่ใช่กลัวโรคจิตนะคะที่นี่ก็แค่บ่นๆไปเท่านั้นเอง ก็คือไม่มีอะไรนะคะตอนนี้เราตัดปัญหาทุกอย่างเราต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วเนาะ คือ อะไรมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะก็คือเราทำความดีเนาะเราค้าขายเพื่อครอบครัว เพื่อดูแลลูกเต้าเราไม่ได้ทำร้ายใครนะคะก็ เราก็ต้องหาหนทางสู้นะคะแฟนทุกคนเพื่อนๆก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เครียดๆอยู่หลายวัน <laughs> เราก็จะพยายามใส่เสื้อผ้าที่มันปิดจนยันนี่เลยนะคะจะได้แบบว่าเออไม่ต้องมาอะไรอีกเนาะ มาชักวงชักว่าวให้ดูอีกไม่ได้พูดคำหยาบนะคะ จะใส่ให้ปิดคอเลยนะคะไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่แต่ละตัวนะ พูดขำๆกันไปนะคะก็คือมันโดนมาเยอะเนาะเพราะแบบตอนนี้ให้แฟนรับโทรศัพท์ค่ะก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็ออกมาพูดได้แล้วอะไรเงี้ยไม่ หนูไม่ได้กังวลขนาดนั้นแต่หนูกังวลเรื่องงานมากกว่าเนาะ ที่ไม่ได้ทำงานขายของอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่าหนูเครียดเรื่องอันนั้นอันนี้คือเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเราเองนะคะ คือเวลาไม่มีตังก็อะไรก็ไม่มี เราก็ต้องพึ่งตัวเองนะคะขายของอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่า เออเราจะไปแคร์คนอื่นที่จะโทรมาทาก่อกวนเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็อยู่ในมุมใครมุมมันนะคะก็ชีวิตก็ ห้าบาทยี่สิบบาทไปนะคะก็หนูก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทานเนาะหนูอาจจะทำซ้ำๆเดิมๆมาแหละค่ะแต่ก็คือ เหมือนอย่างว่าให้เราได้ทานอะไรแปลกใหม่นะคะถ้าอร่อยไม่อร่อยก็ติชมหนูได้นะคะ อันนี้หนูก็จะเอาลง YouTube นะคะ โอลิเวีย Channel เพราะว่าตอนนี้เน็ตอินดีเน็ตดีแล้วแล้วก็ หนูก็มีไฟสองหน้ามีไมค์มีอะไรครบแล้วนะคะก็ ตอนนี้หน้าก็ไม่มีรอยมีอะไรก็โอเค หนูสามารถปรับไฟปรับอะไรได้ หน้าเราก็จะเนียนขึ้น <laughs> แต่ทีนี้ถ้าใครโทรมาในไลฟ์สดหรือมากวนอะไรนะคะเราก็จะบล็อกเลยนะคะเราก็คือเราทำงานของเรานะคะเพื่อลูกพ่อพ่อเพื่อแม่เนาะไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ ก็ คง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook สวัสดีค่ะคุณณัฐยากรคุณวาดคุณยโสธรขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูมาชมหนูอีกครั้งคือสามวันไม่ได้ไลฟ์ไป สี่สิบเก้าบาทนะคะแซนด์วิชก็สิบบาทแล้วก็น้ำพริกอ่ะน้ำพริกตอนนี้ลอยออกไปห้ากระปุกแล้วนะคะน้ำพริกอ่ะเออโอ้หนูก็ลืมแต่ชื่อเนาะ น้ำพริกไข่เค็มนะคะน้ำพริกไข่เค็ม เห็ดหอม หนูเอาไปโชว์หน้าร้านวันนี้ก็ได้ขายดีนะคะแต่ก็คือกระปุกมันหมดแล้วทีนี้ หนูขายแค่แค่ยี่สิบห้าบาทนะคะตอนนี้ก็คือได้อร่อยกัน อืมแล้วก็เราก็ยังมีไตปลาคั่วเรนิโอนะคะ อันนี้ก็อร่อยของจริงเลยทำแกงนะคะ มีแซนด์วิชสิบบาทนะคะกินกับกาแฟที่นี่ก็ยี่สิบบาท อันนี้นะคะคุ้มค่านะคะ ตอนนี้ขายไปจะสิบกล่องแล้วค่ะก็คุ้มค่าจริงๆ <laughs> ต้นเดือนน่าจะไปบ้านจะไปอุดหนุนขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ <laughs> แวะมาผ่านมาก็มาทักทายหนูว่าขายอะไรอะไรยังไงไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะมาทักหนูได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันไปนะคะก็ เราอยู่แถวเดียวกันนะคะยโสธรก็สามารถแวะมาหาหนูได้เนาะ มาดื่มน้ำอะไรเย็นๆได้นะคะสวัสดีค่ะน้องอันนี้อยู่พิจิตรนะคะ จำน้องเขาได้ <laughs> น้องเขาก็ทักมาขอบคุณนะคะที่ติดตาม วันนี้ก็ <laughs> อาจจะไล่รอบแรกนะคะวันนี้เพราะว่าห่างหายไปนานแล้ววันนี้ก็พอดีมีเพื่อน น้องสาวนะคะมี แม่มีแฟนสวีเดนนะคะเป็นพ่อนะเขามาเยี่ยมพ่อใหญ่เนาะก็มีเพื่อนสวีเดน ทีนี้ก็คุยกันก็โอเคค่ะขอบคุณน้องดาด้านะคะที่ แนะนำป้าป่ามา <laughs> พ่อใหญ่ก็ได้มีเพื่อนนะคะจากสวีเดนวันนี้เจอเพื่อนสวีเดน ต่อไปก็จะได้ไปพบเพื่อนฝูงที่โน่นนะคะเขามี แบบมีอะไรนะคะเขาเรียกรวมตัวกันเนาะฝรั่งเนาะ ผมเกิดใหม่ เป็นผมหรือเป็นเขาก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมก็คือขอบคุณที่อุดหนุนหนูก็ ทุกวันนะคะก็จะแวะมาเยี่ยมชมหนูก็จะมีน้องจอยด้วยนะคะน้องจอยคนสวยนี่อุดหนุนทุกอย่างเลยวันนี้ไปสามสี่กล่องแล้วนะคะขอบคุณมากๆเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะไปซื้อกระปุกมาน้ำพริกนะคะหมดไปห้ากระปุกก็ ไม่ไม่เผ็ดนะคะ น้ำพริกน้ำพริกไข่เค็มเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องจอย ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์นี้ลง YouTube นะคะ โอลิเวีย Channel เนาะ อืม อันนี้ทำมีไฟใหม่แล้วนะคะไลฟ์สดหน้าก็จะไม่มีสิวไม่มีอะไรเนาะ ก็จะดูดีกว่าเดิม <laughs> ป้าป๋าจัดให้อยากพูดอยู่ส้มพออยากกินกาแฟเย็นๆ <laughs> อยู่ส้มพอเหรอคะ โอ้ ที่ว่าที่ว่าขายส้มขายกาแฟเหรอคะ หรือว่าไงขับรถเข้ามาหาน้องได้นะคะ ตอนนี้อยู่สามแยกภูกอยนะคะ ตอนนี้เราสามารถยืนคุยได้นะคะบางทีการยืนคุยมันก็อาจจะดีกว่านั่งคุยนะคะเพราะว่าไม่ได้เห็นบุคลิกเราเนาะ อ่าบุคลิกก็จะเป็นคนแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะอืม สวัสดีค่ะแต่อันนี้กล้องมันอยู่ใกล้บางทีก็จะขยับกล้องไปให้มัน ไกลๆเราก็จะได้เห็นตัวชัดๆนะครับ ต่อไปก็จะใส่เสื้อผ้ายันปิดปิดเป็นอะไรนี่เลยนะคะอันนี้คือตัวจริงนะคะ อันนี้ตัวจริงนะคะไม่ได้ตัวหลอก กล้องก็ปรับได้ทุกทิศทางขอบคุณโอเว่นนะคะที่ช่วยเหลือเมียทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณน้องสาวขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจไม่ว่าทุกหมู่บ้าน โอ้ตอนนี้มาดูกันเยอะมากเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนคลับใหม่ๆ ตอนนี้ก็ขายนี่นะคะจะสิบกล่องแล้วเนาะวันนี้ก็น้ำพริกกับเห็ดหอมนะคะกระปุกละยี่สิบห้าบาทก็ลอยไปแต่ที่นี้กระปุกก็หมดแล้วนะคะ อันนี้เหลือสองชิ้นนะคะวันนี้ ทำไปทำสิบสองชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะวันละเล็กละน้อยเนาะใครสั่งจองก็ได้นะคะแต่วันนี้ยังไม่อบขนมปังเหลือสองชิ้นค่ะ เราก็มี นี่นะคะแซนด์วิช <laughs> ไม่ได้สวัสดีค่ะพี่วันวิสา ก็คือแซนด์วิชสิบบาทนะคะ น้ำพริก น้ำพริกไข่เค็มนี่ลอยไปห้ากระปุกนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่อุดหนุนมาดามที่เริงนกทานะคะก็พา พ่อใหญ่ที่สวีเดนนะมาได้คุยกับแฟนหนูเนาะ อันนี้ยืนคุยหนูว่าดูดีกว่าไหมว่าทุกคนไหมคะ ดีกว่าหนูนั่งเนาะ นั่งแล้วมันพูดลำบากนะคะมันไม่ได้ขยับท่าทางเนาะ <laughs> แต่ว่าเสื้อผ้านี่ก็น่าจะเอาปิดยันคอเลยนะคะทีเนี้ย จะไม่ต้องบอกว่าเออมีปัญหาอะไร โทรมาแล้วก็จะบล็อกนะคะทีเนี้ยอืมเราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะสามวันแล้วที่นั่งไปนั่งเครียดนั่งคิดเนาะ กับอุปสรรค สวัสดีค่ะ ร้านเราก็จะขายทุกวันนะคะอันนี้ปาเตนะคะ ก็คือปาเตนี่เป็นขนมของปาเตฝรั่งนะฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าเขาเป็นเมืองขึ้นของประเทศลาวนะคะแล้วก็ประเทศลาวก็นำไปดัดแปลง ใส่หมูยออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหมูยอหมูยอ หมูยอภาษาอังกฤษนี่ก็คืออ่าอะไรนะคะเวียดนามเวียดนาม pork นะคะก็น่าจะเป็นอ่าหมูยอนี่น่าจะเป็นพวกเวียดนามนะคะที่ได้ทำขึ้นเนาะเป็นตำนานนะคะเป็นเจ้าแรกๆเนาะในเวียดนาม ก็ เขาก็ได้มาผสมกับขนมปังฝรั่งเศสเพราะว่าได้ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสตั้งแต่กี่ปีมาแล้วเนาะหนูก็ไม่ได้ศึกษามาเท่าไหร่ก็ อ่านมาพอคร่าวๆนะคะ เวลาที่อยากรู้อะไรก็ศึกษามาให้ท่านผู้ฟังดูคร่าวๆเนาะ ก็มีแซนด์วิชสิบบาทนะคะมีน้ำชากาแฟชาเขียวชาเย็นชานมเย็นนะคะ พยายามจะท่องให้หมดนะคะ มันก็อีกเป็น ยืนการยืนพูดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ หนูรู้สึกว่าเออมันมันจะดูดู แบบว่าใช้มือใช้ไม้ได้คล่องกว่าเดิมนะคะน้ำลายก็กระเด็นอะไรเงี้ย ถ้าหนูขยับกล้องไปมันก็จะ ปากเจ้าแม่ ปากคอยเป็นยังไง มือนี้หนูท่าลิปมาเต็มปากจ้ะพี่ มือนี้มาเนี่ยเถาๆจักหน่อยแล้วมือนี้เนาะ มือนี้มีกล้องค่ะว่าต้องถือโทรศัพท์เองสามีซื้อให้ก็ขอบคุณหลายๆว่าแม่นถาหยังนะคะว่าแม่นว่าญาตินี่หยังเด้อเงียบๆไปนี่ก็คือใส่เวลาในการทบทวนนะคะการทำงานนะคะเนาะอะไรสิออกมาดีก็เฮาก็พยายามสิปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเฮาว่าท่าน พยายามสิปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะเนาะการเว้าการขายของกันจังซี่ขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุนนะคะเนาะ บ่ว่าเงินสิบบาทยี่สิบนะคะเนาะก็เป็นแรงใจให้หนูนะคะเนาะ ก็จะก็สิร้องเพลงให้ฟังอีกคนหนีเบิดบัด อันเสื้อผ้าก็สิว่านี่เนาะค่ะเนาะสิปิดฮอดพี่เด้อค่ะบัดนี้ เดี๋ยวก็สิว่าแต่งก็สิว่าแต่งตัวโป้ล้อเขาโทรมาอีหยังสิเนาะค่ะเนาะ คนกันหน้าจิตตังเนาะค่ะเนาะ หนูก็พยายามสิใส่เสื้อปิดฮอดคอบัดนี้บัดนี้ เห็นเอาเห็นแต่หน่วยตาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เขามารับชมบัดนี้นะคะร้านเฮามีปาเต้นะคะสี่สิบเก้าบาทเนาะน้ำจิ้มแซ่บๆสูตรเฮาเองเนาะค่ะเนาะ อ่าหวานเผ็ดเปรี้ยวนะคะก็คือรสอยู่ในรสเดียวกันหมูยอหมูหยอง อ่าแตงกวา แฮมนะคะ โอ้เสียสี่สี่สิบเก้าบาทนี่ไม่ใช่เครื่องน้อยๆนะคะ เราทำเพื่อผู้บริโภคโดยเฉพาะนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราทำเอากำไรอะไรมากมายหนูไม่รู้ว่ากล่องนึงอ่ะหนูได้เท่าไหร่แต่คือทำทำด้วยความที่ว่าหนูชอบเนาะ หนูชอบที่จะทำให้ทุกคนกินแล้วทุกคนก็บอกว่าอร่อยเนาะอะไรที่มันใหม่ๆนะคะเราก็สรรหาที่จะทำให้อย่างวันนี้ก็ไม่มีเวลาทำหมีนะคะลูกค้าก็ทักหมีมาเนาะ คือแม่ค้าก็ทำคนเดียวนะคะสวัสดีค่ะพี่น้อยก็คือทำคนเดียวมันก็ <laughs> พี่น้อยมาดามที่บางเสร่นะคะ <laughs> วันนี้โอเว่นซื้อขากล้องให้ค่ะกับที่ตั้งกล้องเนาะน้องก็ได้มายืนพูดนะวันนี้ <laughs> สบายดีนะคะ ถ้ายืนพูดมันก็จะดีกว่าเดิมเนาะหนูก็ได้ถือของอะไรให้ดูอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ร้านเรามีน้ำพริกกับไข่เค็มเห็ดหอมนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะปาเต <laughs> นี่พี่น้อยนุซิโซ่ให้เบิ่งจ้า โอ้ยยางขาด อันจากซื้อน้ำพริกคือป้ายมันมาหลายเนาะค่ะเขาเฮ็ดสติกเกอร์มาหลายเขากับแปะเป็นป้ายราคาเนาะค่ะเนาะ นี่หยังสิสลาดซ้ำคนเนาะค่ะเวลาเขาขายน้ำพริกเขาก็เปิดป้ายนี่ว่าเขาก็เอาราคาทับอันก็เป็นขนมปัง <laughs> ไม่ก็สิเป็นหนาวของเขาเลยจ้ะ พ่อใหญ่ก็เอาไปติดในมอเตอร์ไซค์ติดติดไปเบิด นี่ค่ะมึงสี่สิบเก้าบาท โอ้ยใหญ่มากพี่น้อยจนปิดกล้องบ่ได้เลยจ้ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บกินกับพ่อใหญ่เวียนวันพ่อใหญ่เวียนวะกูไม่ใช่กินยังแซ่บปานนี้บ่ซั่น <laughs> น้ำจิ้มสูตรเด็ดเด้อค่ะเด้อ ปาเตเป็นอาเป็นข้าวจี่นะคะข้าวจี่ของประเทศลาวเนาะเอิ่น ผู้ใดอยู่ประเทศลาวก็มาสามารถซื้อน้ำหนูได้เด้อค่ะเด้อประเทศลาวเพื่อนบ้านกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแซนด์วิชสิบบาทค่ะสิบบาทก็อิ่มได้กับกาแฟเนาะค่ะเนาะ อันร้านเฮามีกาแฟเย็นนะคะกาแฟเย็นกาแฟร้อนชาเย็นชาเขียวชานมร้อนชา ชามะนาว มันแดงโซดาเด้อค่ะมีหลายอย่าง มีน้ำมันบลูเบอร์รี่น้ำจ้าแล้วก็มี โอ้ยมีหลายอย่างจ้ะ ก็บ่หลายปานใดดอกจ้ะเขามาแวะชมกันได้ พ่อใหญ่คือสิมักคักเนาะ <laughs> โบ้ยพ่อใหญ่มักคักจ้ะบอกว่าแซ่บกินเพราะว่ามันกินเบิดเกือบอันนึงเอามาให้หนูเหลือน้อยๆนึงซั่น ฉันบ่เคยกินหยังแซ่บมันนี่มันเธอเฮ็ดจังได๋เธอเฮ็ดจังได๋ <laughs> มันก็สไตล์มันก็จะมีกัน พวกสไตล์ออกไทยๆเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ว่าเอาซะ อืมอย่าโทรมาหาข่อยเด้ออันว่าอยากอันขอบคุณหลายๆค่ะที่แชทมาแต่ก็อย่าโทรมาหาข่อยเด้อตอนนี้ข่อยกำลังขายของอยู่ <laughs> สีแก้วนางงามส้มผอหรือว่าทางไหนที่ผ่านมาเส้นนี้ก็สามารถมาอุดหนุนหนูได้นะคะ หรือมาแวะกินน้ำเย็นๆก็ได้เนาะค่ะนะ วันนี้น้องก็มีไฟ ไลฟ์สด <laughs> สวัสดีค่ะคุณนัทธินีคุณน้องจิ๋วหรือเปล่าคะ อ๋อไม่น่าไม่น่าจะใช่สวัสดีค่ะน้องน้อย น้องน้อยร้านเสริมสวยนะคะ วันนี้มีไฟก็ทำให้เราดูสวยออร่าเดี๋ยวไปไปไปหัดใช้ก่อนนะคะ ก็มาแบบว่าเต็มตัวนะคะวันนี้มาเกือบสวัสดีค่ะพี่มาดาม พี่มาดามอ่านพี่เขาหน้าพี่เขาอยู่สระบุรีสระแก้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องตั้มก็คือวันนี้มาตอนบ่ายๆสามวันที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะก็ไปเตรียมตัวไม่ใช่ว่า เราเครียดนะคะเราไม่ได้เครียดนะคะ พอดีพ่อใหญ่เขาก็เข้าใจนะคะการทำงานนะมันก็ต้องมีแบบนี้มั่งเนาะแต่ว่าเราก็พยายามแต่งตัวให้บางทีจะปิดถึงคอเลยนะคะตอนเนี้ย คือจะใส่เสื้อกันหนาวมาไลฟ์สดทุกวันบางทีก็จะขายเสื้อกันหนาวไปเลยนะคะ <laughs> อืมมันจะได้ไม่มันจะต้องไม่ไม่ต้องโทรมาอืม เราก็เครียดๆอยู่สองสามวันแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะก็คือเพื่อนให้กำลังใจแชทมาเยอะมากก็คือให้กำลังใจหนูก็โทรไปหาคนที่พี่เขาแนะนำ อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องชายก็คือสวัสดีค่ะมาดาม อ่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นให้กำลังใจให้หนูต่อสู้เนาะก็เพื่อนๆใน Facebook นี่อ่าถ้าถึงเราไม่รู้จักกันนะคะเขาก็ให้กำลังใจหนูมาเยอะนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ การค้าขายก็เป็นอาชีพหนึ่งของหนูนะคะที่หนูเพิ่งเริ่มต้นเนาะได้เดือนหนึ่งนะคะก็ ฝากไว้ในอ้อมอกแฟนๆด้วยนะคะ <laughs> ชาวยโสธรและ ทั่วประเทศนะคะและต่างประเทศด้วยก็เป็นกำลังใจให้คนเริ่มใหม่ด้วยนะคะก็วันนี้เราก็มี ร้านเราก็มีขนมปังน้ำพริกนะคะเออมันไม่สามารถไม่รู้ว่าจะไปด้วยกันไหมแต่ก็คือเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเท่าที่เราทำได้เนาะ เท่าที่ความสามารถเรามีนะคะ เราก็ใช้สองมือเราให้เป็นประโยชน์นะคะก็ ก็อยู่เฉยๆก็ต้อง <laughs> พี่เฮลิปสติกอะลิปลิปสติกนะคะสวัสดีค่ะป้านิวลิปสติกนี่ก็ หนูหนูใช้แต่ Maybelline นะคะของ Maybelline ก็คือจะติดปากเวลาเรากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เลอะนะคะสั่งจากอินเทอร์เน็ตเนาะก็ไม่แพงสองร้อยกว่าบาทนะคะ อืมถ้ายี่ห้ออื่นก็คือบางทีปากหนูว่าเอามาใช้เนาะมันก็จะแบบบางทีหนูก็อาจจะมาขายเองนะคะ ก็คือปากหนูมันมันจะเวลาดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเลอะเนาะ ดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้มันคือสีไม่ลอกล่อนเลยนะคะ ก็คือมีทุกสีให้เลือกนะคะก็คือเป็นคนใช้ลิปสติกก็เกือบมาทุกยี่ห้อเหมือนกันนะคะ อ่าสวัสดีค่ะป้านิวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พูดนานแล้วนะคะพอดีได้ไฟได้กล้องใหม่ก็หือเนาะ หน้าก็จะเหลี่ยมม่องม่องหน่อยๆนะคะพอดีมีไฟส่องก็ได้ยืนพูดวันนี้ก็ใช้มือใช้อะไรได้นะคะ อืมสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะก็ฝากถึงทุกคนนะคะทั้งที่คนทำงานแล้วก็ไม่ทำงานก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีเงินใช้กันชีวิต พ้นโรคพ้นภัยหายเจ็บไข้สวัสดีค่ะน้องพัด <laughs> มื้อนี้ก็ยืนเว้าแล้วจ้ะมื้อนี้เด้อบ่ได้นั่งเว้าขอบคุณหลายๆเลยค่ะทุกคนที่ให้กำลังใจหนูมาเนาะก็คือ อันนั่งกลับไปคิดอยู่สามมื้อจ้ะแล้วก็สามีเนาะค่ะเนาะ อ่าถ้าพ่อพ่อยังก็คิดนำเนาะค่ะนะพ่อกับแม่เนาะเพิ่นก็คิดนำเรื่องคนโทรมากวนจังซี่เนาะค่ะเนาะใน Facebook เนาะเรื่อง อนุอาจสิแต่งตัวบ่ถูกต้องหรือหยังสิหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะก็อันเฮ็ดให้การไลฟ์สดหยุดชะงักไปเนาะค่ะเนาะก็พ่อก็เป็นห่วงพ่อก็อืมพ่อแม่ก็เป็นห่วงแต่แฟนก็คือแฟนบอกว่ามันก็ต้องสู้บ่ถอยนะคะเนาะการทำงานเนาะค่ะเนาะ คันเฮาสู้เฮาก็แพ้เฮาบ่สู้เฮาก็แพ้เนาะค่ะเนาะ อืมเกิดเป็นคนมันก็ต้องสู้นะคะเฮา อ่ามีหยังเฮาก็ต้องใช้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาให้มันถูกถูกต้องนะคะเนาะถ้ามัน ถ้ามันสิมาแบบใดก็คือเฮาต้องรับปัญหาให้ได้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกแรงใจแล้วค่ะตอนนี้มากมื้อนี้ ก่อนสิไปก็ฝากด้วยเด้อค่ะปาเต้ชิ้นละสี่สิบเก้าบาทเด้อค่ะโอลิเวียชาแนลนะคะอันนี้ก็จะบันทึกลง YouTube วันแรกนะคะก็คือห่างหายจาก YouTube ไปนานเนาะค่ะ ได้ยืนเว้ากับซะซะนะจ๊ะช่วยจักหน่อยแซนด์วิชได้สิบบาทได้จ้ะสิบบาทสิบบาทได้จ้ะ กาแฟเย็นกาแฟร้อน ชาเขียวชายมชาชานมเย็นนะคะ มีทุกอย่างเลยนี่ค่ะถ้าใครอยากดูข้างในก็เปิดได้นะคะหมูหยองหมูยอโอ้ยแมงวันก็ได้ หมูยอง หมูยองหมูยอแฮมนะคะน้ำ น้ำนี่เราน้ำเราสูตรเด็ดเลยนะคะน้ำจิ้มเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ